นะครับกระจังหน้าใหญ่นะครับสวย option เทคโนโลยีเยอะเอาภายนอกซะก่อนค่อยไปข้างใน แต่คนเขาจะตัดได้นะเขาจะตัดเอาเนาะ แต่ว่าแพนคนก็จะทำเป็นคลิปเป็นคลิปตัดต่อถูกไหม อ่าในระหว่างการพูดก็เสริมกับแบรนด์อื่นแบรนด์หลัก คำว่าแบรนด์หลักคนก็จะถามด้วย สุดท้ายก็คือเปรียบเทียบก็คือพูดไปด้วยเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นไปด้วย แล้วก็คนก็ถามไปด้วยอะไรคือคนจะเป็นคนถาม เป็นคนคุยไปด้วยนะครับ
เอาเป็นทางการหรือเอาเป็นแบบ
ทางการนี้นี่
entertain entertain
สบายสบายแต่แต่
<laughs>
ก็มีฮาบ้างมีฮาบ้าง
เออเอาแบบมีเออ
ไม่เครียดไม่เครียดเออให้มันฮาฮาตลกด้วย
ฮานะเห็นที่เขาทำฮาฮาไง
แต่ว่าเข้าใจไหมอยากให้เปรียบอยากให้แบรนด์อื่นเขาอยากเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นมันซีดานน่ะเก๋งซีดานเตี้ยๆแต่ที่นี่คันนี้คุณซื้อแล้วคุณซื้อเลย ยกสูงเลยน้ำก็ได้เข้าในเมืองก็ดูเก๋เท่ smart ถ้าเข้าไปดูความปลอดภัยให้กี่ตัวบ้างให้มากกว่าแบรนด์หลักด้วยอะไรก็ว่าไปไม่ต้องไประบุชื่อเขานิกกี้ก็น่าจะรู้ระบบอยู่เนาะ
ครับผม
test เสียงก่อนเด้อ แต่มันสามารถ test ได้นะถ้าลืมก็บอกคนเขาก็เอาใหม่ เนาะ
คัดหมายได้กันถ่ายเป็นถ่ายวิดีโอนะเราไม่ได้ไลฟ์สดอยู่แล้ว
แล้วก็ อ่าสุดท้ายก็ เปลี่ยนกันถือก็ได้คนก็มาถือให้คนพูดแคมเปญ ปิดจ็อบมาทางไหนบ้างศรีเมืองยนต์มาทางนี้แล้วก็มีสาขาพิบูลอ่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ตอนนั้นให้มาจับกล้องให้ก็ได้ ยืนปิดสองคน นิกกี้ก็พูดถึงพิบูลไปคนก็พูดถึงในเมืองแคมเปญก็คือเซเรสมีอะไรบ้างหนึ่ง หลักๆเลย ส่วนลด เดี๋ยวส่วนลดมาคุยกับน้องๆมาคุยกับทีมงานเรา ขับฟรีเก้าสิบวันอะไรอีก อะไรอีกวะ ขับฟรีเก้าสิบวัน อ่าส่วนมีส่วนลดเดี๋ยวมาคุยกับทีมงานขับฟรีเก้าสิบวัน
ดอกเบี้ย
อาดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอาสาม choice นะหรือจะเลือกรับเป็นชุดแต่งเท่ๆก็มาติดต่อที่โชว์รูมอ่าโชว์รูมมีอยู่สามสาขา
อันนี้มันไม่ใช่ส่วนลดหนึ่งแสนหรอ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้ส่วนลดให้มาคุยกับทีมงานที่โชว์รูมเราสู้ทุกเคสอะไรก็ว่าไป เนาะอ่ะลุยเอาเป็นช็อต
นี่จะเป็นการบันทึกเพื่อทดสอบเสียงนะครับ จากไมค์โมย่า ดับเบิลยู เอ็ม โฟร์ นะครับ ไมค์ตัวนี้เป็นไมค์ ไวเลสนะครับ <coughs> ซึ่งตอนสังเกตตั้งแต่ ตอนทดสอบตั้งแต่ตอนแรกก็คือมันมีเสียงจี นะครับเดี๋ยวจะลองทดสอบดูครับว่าระยะการ รับเสียง จาก receiver กับ transmitter เนี่ยมันจะไปไกลได้แค่ไหนนะครับ ตอนนี้ตัว transmitter อยู่ในนี้นะครับ ส่วนตัว receiver อยู่ที่กล้อง GoPro อยู่ด้านโน้น จะลองมาพูดไกลๆประมาณนี้ ไม่รู้ว่าเสียงจะเข้ากล้องไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ตอนนี้ผมอยู่หลัง New เอ็ม จี แซด เอส ในรุ่น X นะครับ ในรุ่นท็อป คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินครับ ถ้าสีตามในหน้าเว็บไซต์ที่ถูกต้องเรียกให้ถูกต้องก็จะเป็นเป็นสีเงิน silver metallic นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้แล้วครับ มันไม่แน่น ต้องมัดแบบนี้เลย <laughs> ลองทดสอบดูก่อนครับ ลูกค้ามาพอดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตอนนี้วันนี้ก็จะเป็นวันที่ วันที่เท่าไหร่เลยเนี่ย วันที่หกนะครับ เดือนเก้า เราอยู่บนโชว์รูมที่สำนักงานใหญ่ขามใหญ่นะครับ มีรถจอดเรียงรายกันหลายคันบนโชว์รูมนะครับ มีรถเตรียมส่งมอบอยู่หนึ่งคัน แล้วก็วันนี้จะมีทางลูกค้าของป๋ากกนะครับ แกมารับรถ โปรโมชั่นสุดพิเศษตอนนี้นะครับสำหรับ New เอ็ม จี แซด เอส ก็จะเป็นฟรีดาวก็มีนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกสิบ งวดก็มีนะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลือกรับใช้บริการแล้วก็จะมีโปรโมชั่นของการออกรถใช้เงิน สองหมื่นเก้าพัน ได้รับทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทนะฮะ ซึ่งข้างบนโชว์รูมก็จะมีการจอดอยู่สองรุ่น ไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่นดีที่อยู่ในสีแดงนะครับ แล้วก็ในรุ่น X ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ก็จะเป็นสี Silver Metallic หรือว่าสีบรอนซ์เงินที่เราเข้าใจกันในบ้านเราเองนะครับ โอเค ทดสอบมาประมาณนี้แล้ว
น่าจะปวดหัวเนี่ยเงินมีเป็นล้าน
ลอง
One two hello
เออเสียงเข้ามาแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องชาว เอ็ม จี ทุกท่านครับอ๋อเฮ้ยมึงถ่ายจริงเหรอ
เอาจริง
โอ้
ถ่ายจริง เทสเสียงเลย
ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก แปด หก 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 หนึ่ง
แหม
นนท์นะครับ
เสียงนิ่งเลย เสียงจริงเสียงจริงกูนี่มี
สนใจเป็นรุ่นไหนโทรถามได้ใช้เงินน้อยผ่อนยาว ผู้แนะนำมีค่าแนะนำนะครับ
เดี๋ยวเลยปะ
อันดับแรกนี่ผมจะขอ แนะนำตัวผลิตภัณฑ์ MG แซด เอส นะครับ MG แซด เอส นี่เป็น เอส ยู วี เป็นไซส์ B crossover นะครับขนาดไซส์กลาง ซึ่งรุ่นนี้นะครับ ราคาจับต้องได้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ
แจ๋วเลย
ซึ่งรถรุ่นนี้เป็นรถครอบครัว กึ่งอเนกประสงค์นะครับ เราสามารถที่จะ ใช้งานได้ ใช้ภายในครอบครัวไปเที่ยวที่ไหนได้สบาย นะครับ ส่วนออปชั่นต่างๆนะครับอ่าแม็กจะเป็นขอบสิบเจ็ด นะครับลายสวยพอยต์เลยครับ ด้านหน้านะครับกระจังหน้าเนี่ย ดูแล้วจะออกคล้ายๆ บี เอ็ม นะครับ ตาไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์ นะครับ มีไฟ แอล อี ดี นะครับกลางวันจะส่องสว่างให้เห็นชัดแต่ไกลแต่ถ้าเป็นช่วงกลางคืนนี่ไฟ แอล อี ดี Daytime ตัวนี้จะ soft ลงเพื่อไม่ให้ ไปแยงตารถที่สวนมานะครับอันนี้ผมพูดเป็นภาษาบ้านเรานะครับ อ่าส่วนทางด้านโดยรอบแล้วนะครับด้านหน้าข้างล่างจะเป็นไฟตัดหมอก นะครับซึ่งตัวนี้จะช่วยให้เรามองเห็นได้ชัดในการขับขี่ช่วงกลางคืน กระจกมองข้างนะครับ สามารถที่จะ มองได้ในส่วนก็คือ มีกล้อง เวลาช่วงจังหวะเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากล้องจะส่องให้เรามองเห็นว่า ขอบ ถนน ขอบประตู นะครับแม้กระทั่งขอบยาง เราเหยียบอะไรไหมขับไปเหยียบอะไรของเขาไหมหรือยังไงอย่างเงี้ยจะมองเห็นได้ชัดหรือเบียดฟุตบาทไหมอย่างเงี้ยนะครับเราจะมองเห็นเลยนะครับ ส่วนด้านหลังมนนี่ดูแล้ว สวยงาม นะครับ ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี นะครับ เปิด ดูแล้วตรงโลโก้ สวยงามห้องเก็บสัมภาระ ใหญ่ลึกนะครับเราสามารถที่จะบรรจุ ของได้เยอะ
พอแล้วปะ
สวัสดีครับพบกับผมนะครับ นิกกี้ครับผม ไอ ดี ที ประจำโชว์รูม MG ศรีเมืองยนต์อุบลราชธานีนะครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งกับการรีวิวรถนะครับวันนี้จะมารีวิวในส่วนของรถ บอกเลยว่าเป็นรถที่ขายดีนะครับก็คือ MG แซด เอส Smart Up นะครับ เรามาดูว่าความแตกต่างตอนนี้นะครับก็จะมีรุ่นท็อปกับรุ่นรองท็อปนะครับที่ขายดีตอนนี้ ผมจะมารีวิวนะครับให้ลูกค้าได้ดูได้เห็นนะครับระหว่างความแตกต่างเนี่ย ควรจะเลือกรุ่นไหนรุ่นไหนที่เหมาะกับลูกค้านะครับมาดูมาชมกันได้เลยครับผม อ่าครับทีนี้เราก็มาดูความแตกต่างระหว่างออปชันระหว่างรุ่น D กับรุ่น X นะครับว่าภายในเนี่ยมีความแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับอ่าเรามาดูกันเลยครับผม อ่า อันดับแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวนะครับ นี่เบาะนะครับปรับไฟฟ้าหกทิศทางนะครับผมตัวนี้อ่าเป็นไฟฟ้าปรับหกทิศทางนะครับผม ซึ่งจะมีในอยู่ในรุ่น
อันนี้
X นะครับตัวนี้
อันนี้คู่หน้าอะไรป่ะครับ
อยู่รุ่นท็อป เฉพาะคนขับนะครับตัวนี้อ่าถ้าเป็นผู้โดยสารก็ปรับสี่ทิศทางนะครับตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว หลังคานะครับ panoramic sunroof ตัวนี้นะครับให้ความกว้างนะครับถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับแผงหน้าข้างนะครับในรุ่น D กับรุ่น X นะครับก็ให้มาเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวนะครับ ประตูนะครับจับนะครับมาตัวนี้เป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยหนังนะครับตัวนี้ ในส่วนของหน้าจอนะครับหน้าจอตัวนี้ก็เป็นหน้าจอนะครับ ดิจิตอลนะครับขนาดเจ็ดนิ้วให้มานะครับเหมือนกันนะครับผม